วันนี้เราจะพาไปชมทุ่งบัวแดงบ้านรางบัว ตำบลท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ไปต่อที่ฟาร์มเป๋าตุงนะคะ ตำบลตากฟ้า จังหวัดนครสวรรค์เหมือนกันนะคะ วันนี้เราจะไปเที่ยวกันสองที่นะคะ เขาบอกว่าจะไปชมทุ่งบัวแดงให้ไปตั้งแต่เช้านะคะ เพราะว่าเขาจะมาตั้งแต่ตีสามถึงห้าโมงเช้านะคะ แล้วก็คนก็จะเยอะด้วยนะคะ เขาก็เลยให้ออกแนะนำออกแต่เช้านะคะ นี่เราเห็นท้องฟ้าสวยนะคะ เราก็เลยมาหยุดแวะถ่ายรูปหน่อยนึงฮะ เราเข้ามามาแล้วนะคะ ที่นี่บรรยากาศดีมากนะคะ ทำให้เราอดใจไม่ไหวนะคะ จะต้อง อ่าหยุดรถถ่ายรูปนะคะ สวยมากนะคะ วิวเกินร้อยเลยนะคะ ตอนนี้เราเหลืออีกสี่กิโลนะคะ ท้องฟ้าสวยนะคะ แสงกระทบน้ำนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปใกล้ๆกันดีกว่านะคะ สวยมากเลยนะฮะ นี่ฮะ แสงกระทบน้ำนะฮะ อันนี้คือนาข้าวนะคะ โอ้ยสวยมากเลยนะฮะ เสียงหมาเห่านะ กว่าเราจะไปถึงนะฮะ ฟ้าก็สว่างพอดีนะฮะ ก็เห็นคนมาวิ่งออกกำลังกายนะ โอ้โห บรรยากาศดีมากเลยนะฮะ บ้านรางบัว ทางเข้าทุ่งบัวแดงนะคะ ยินดีต้อนรับ ทุ่งบัวแดง บึงบอระเพ็ดนะคะ นี่คงน่าจะมาถูกแล้วล่ะ <laughs> เมื่อกี้เข้าผิดนะคะ บรรยากาศนะฮะ ทุ่งนา อากาศดีมากนะคะ เลี้ยวซ้ายเหรอที่จอดรถฟรี ทุ่งรางบัว โอ้ ที่จอดรถ ยินดีต้อนรับทุ่งบัวแดงบ้านรางบัวนะคะ ที่จอดรถฟรีนะคะ แล้วก็เป็นจุดลงทะเบียน ค่าบริการ หนึ่งร้อย บาทต่อคนนะคะ เขาจะให้บัตรคิวเรามาเพื่อจะลงเรือไปดูทุ่งบัวแดงกันนะคะ บรรยากาศนะครับ เรากำลังจะไปที่จุดลงเรือ ทุ่ง ทุ่งบัวแดงบ้านรางบัว บรรยากาศ <laughs> อืม อ๋อ ขึ้นได้สองท่า <laughs> โอ้จะเลื่อนจะเลื่อนฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เรือจอดให้สนิทก่อน
ครับ
อ้าวครับลงได้เลยลงได้เลยไปก็ทางนั้น
ขอบคุณครับ ไม่ต้องไม่ต้องถอดรองเท้าเลย
เนี่ยไปก็อีกทีใช่ไหม คนเดียว อ๋อเขาไปคนเดียว
ใช่ค่ะ
อ้าวได้ครับ
ขอบคุณครับ โอ้โหบรรยากาศ <laughs> เราเข้ามาก็มาจอดได้เลยนะคะก็มีค่าบริการหนึ่งร้อยบาทต่อคนนะคะ เขาก็จะพาไปชมทุ่งบัวแดงโดยนั่งเรือไปนะคะ ทุ่งบัวแดงก็คือ นาปลูกข้าวนะคะ ช่วงนี้เขาทำนาไม่ได้เนื่องจากยังมีน้ำท่วมอยู่นะคะ ก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส เขาก็เลยสร้างรายได้ในชุมชนให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวบ้านหลังบัวอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ก็บอกว่าหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะมีระหว่างเดือนธันวาถึงเดือนกุมภานะคะ คุณลุงก็ แวะมาให้ไหว้ ศาลแม่ย่าหมอนทองนะคะ ท่านก็บอกว่าให้ขอพรนะคะ ขอโชคขอลาภในช่วงใกล้จะถึงปีใหม่นี้นะคะ
เนี่ยครับศาลแม่ย่าหมอนทอง ขอพรได้ครับปีใหม่
ศาลแม่ย่า ครับ
ทางตลอดปลอดภัยั
คร บ
ไปเดี๋ยวครับ
ศาล
บรเพชรเลย
เหรอฮะอืมศาลแม่ย่าอะไรนะคะ
ครับ แม่ย่าหมอนทอง
อ๋อศาลแม่ย่าหมอนทองนะคะ
ศาลแดงแม่ย่าหมอนทอง
คู่ คู่กับบึงบรเพชรเลยใช่ไหมคะ
ครับ บรเพชรเลย
อืม
เดี๋ยวเรือที่อุทยานที่บึงบรเพชรก็ต้องมานี่
อ๋อเขา
ขึ้นมานี่หมด
อืม
มันไม่มีรูละ
ครับ อ๋อมันเชื่อมกับบึงบรเพชรเลยใช่ไหมคะ
ฮะ
มันเชื่อมกับบึงบรเพชรเลยเหรอคะ
ใช่ใช่
โอ
เชื่อมกันเลยเชื่อม้กันเลย
โอ้ ครับ สวยมากฮะ อันนี้บัวกำลังจะบานใช่ไหมคะ โอ้ สวยเกินอ่ะ โอ้ มีกระแทกขึ้น <laughs> โอ้
สวยครับสวย เอาหมุนเรือไปทางไหนบอก
ค่ะ
เดี๋ยว
โอ้โฮ
ตามใจ
พระอาทิตย์ขึ้น สวยมากเลยค่ะ
สวยไหม
สวยค่ะ
ครับ สีเดียวเลยธรรมชาติ
เห็น เห็นจนเบื่อเลยมั้งเนี่ยค่ะ <chuckles> โอ้
เหลือเชื่อ
สุดยอด
เอาเรือไปทางไหนดีอาจะแยก
แล้วแต่เลยค่ะ คุณลุงพาเที่ยวเลยก็ได้ค่ะ
เอาเฮ้อะไม่ผมอยากจะรู้ว่า แสงจะได้แค่ไหนไง
ค่ะ โอ้โฮ สุดยอดค่ะ ถ่ายวิดีโอค่ะ
ได้ครับ ไม่ได้ อ่าอาถูกใจดี
ค่ะ โอ้โฮ
นู่นนะครับอาไปกันทั้งต้นไม้
สุดยอดเลยอะ แสงกระทบน้ำค่ะ อื้อฮือ
แสงได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
อ้าวถ้าไม่ได้
โอ้ คุณลุงใจดีมากเลยค่ะ
ครับ
ตามใจนักท่องเที่ยวมากเลย
ก็อย่างนี้แหละครับ
อา <chuckles>
เพราะอามาไกลตื่นแต่เช้าตะมืด้
โอ ที่นี่นะคะเขาก็มีบริการถ่ายรูปให้เราด้วยนะคะ
อายืน
นี่คือฝีมือคุณลุงนะคะ ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ เขาก็อ่าอยากได้วิวสวยเขาก็พาเราไปด้วยนะคะ คุณลุงเล่าให้ฟังว่าจุดบริเวณนี้คือผืนนาทั้งหมดนะคะ ช่วงนี้ยังทำนาไม่ได้นะคะ เขาบอกว่าปีนี้เป็นปีที่สี่แล้วนะคะ ที่พามาชมทุ่งบัวแดงนะคะ ถ้าใครสนใจอยากมาชมทุ่งบัวแดงนะคะ ปักหมุดมาเลยนะคะ ทุ่งบัวแดงบ้านรางบัว ตำบลวังมหากร อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ก็ช่วยสร้างรายได้ในชุมชนที่นี่นะคะ บ้านรางบัวนะคะ ขอบอกเลยนะคะ เราไม่ได้มาชมทุ่งบัวแดงอย่างเดียวนะคะ เรามาชมพระอาทิตย์ขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ดูนก สูดบรรยากาศที่นี่สดชื่นมากจริงๆนะคะ บรรยากาศดีจริงๆเลยนะคะ
เรือเล็กเรือใหญ่
ก็คือหาเฉลี่ยเลยต่อวันได้เท่าไรก็มาแบ่งเท่าๆกันอืม
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้ต้นมงต้นไม้จมน้ำหมดเลยนะคะ
ใช่เลย ครับ ก็ช่วงแบบไงผมไม่มีอาชีพอื่นก็รอทำนากัน
อืม อืม
เป็นโอกาสเลย
ทำนานี่คือปีละครั้งเหรอคะ?
สองครับ
โอ้
ปลูกข้าวร้อยวัน
โอ
อ่า
้
ปลูกข้าวร้อยวัน
สุดยอดค่ะ <chuckles> สวยค่ะ
แสงได้ไหมครับ อาแสงได้ไหม
ได้อยู่ค่ะได้ค่ะไป
อ่าครับ ถ้าได้บอก
ไปเลยค่ะ หนูชอบเร็วๆค่ะ <chuckles> ไปเลยค่ะ โอ้โฮ เฮ้ย นก นก อื้อฮือ เขา นกเขาก็จะมาอพยพใช่ไหมคะ?
แบบว่าเมื่อทีแรกมันก็มีเมื่อตอนเรายังไม่มา แต่ทีนี้พอเรามาเขาก็หนีไง
อืม อ๋อ เหมือนไปกวนเขา
ใช่ เดี๋ยวพอเรากลับเดี๋ยวเขาก็มาอีก
อืม
อ้าวครับ
โอ้โฮ
ได้แสงแดดแล้วสวยจังเลย
ใช่ค่ะ โอ้ สวยเกินอ่ะ <laughs>
ครับครับ
อ่า
นี่คุณก็สวย
ใช่ฮะ
ครับถ่ายเรื่อยๆเลย
ทุ่งบัวแดง หมู่บ้านรางบัวแดงเหรอฮะ หมู่
ทุ่งบัวแดงบ้านรางบัว
ทุ่งบัวแดงบ้านรางบัวนะฮะ
ใช่
เขาก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ อันนี้คือเป็นนาบัว ไอ้คือนานะคะ พอน้ำแห้งเขาก็จะทำนา อืม สวยยังเลย
ได้ได้
อันนี้นั่งได้สิบสองคนนะคะ เรือของอุทยานนะคะ แต่ตอนอ่าเรือแบบนี้ก็จะเป็นเรือของชาวบ้านนะคะ ชาวบ้านเขาก็จะมาดูแล นักท่องเที่ยวกันเองนะคะ อืม สวยฮะ เออไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นคันนาใช่ไหมเนี่ย <laughs> คนเดินได้
ใช่ครับ เป็นข้าว
<laughs>
เนี่ย
อ๋อ
เนี่ย
อ๋อ นี่เป็นถนนเลยอะ
เป็นถนนครับเป็น
โห
แต่ว่าเป็นถนนการเกษตร
อืม
เวลาผมเข็นข้าวก็ใช้เส้นนี้
ค่ะ สวยฮะ สวยฮะ อากาศดีมากฮะ โอ้นก นกเยอะมากเลยอ่ะ ครับ
ครับโอเคครับตลอดปลัอดภัยตลอดปีเลยครัับ
คร บ คร บ โอ้ตื่นเต้นมากเลยฮะ ตอนนี้เราก็จะกลับกันแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ฟาร์มเป๋าตุงนะคะ ก็หลังจากชมทุ่งบัวแดงกันเสร็จแล้วนะคะ ด้านบนก็ มีตลาดเล็กๆของ ชุมชนของเขานะคะ ก็วันนั้นก็ซื้อปลาย่างไปนะคะ แล้วก็ ปลาส้มนะคะ กลับบ้านนะคะ แต่เราไปเจอกันที่ฟาร์มเป๋าตุงกันต่อนะคะ เมื่อเช้านี้นะคะ ที่เราขับรถเข้ามานะคะ โอ้ยนกค่ะ ที่นี่นกเยอะมากนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่เป๋าตุงฟาร์มกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้านในกันนะคะ บรรยากาศเป๋าตุงฟาร์ม นี้เราจะมาดู ทุ่งทานตะวันนะคะ บรรยากาศ โอ้โห คนเยอะมากเลย
เปลี่ยนไปเยอะเลย วิว วันนี้เรามาดูฟิลดอกไม้กันนะคะ สวยมากครับ อันนี้ก็จะเป็น สีแดงนะคะ สวยมากฮะ บรรยากาศนะฮะ ทางเข้านะฮะ
ปีที่แล้วก็มานะคะ ก็พอดีมันอยู่ใกล้ๆกันฮะ ก็เลย ตั้งใจเลยมาอีกหน่อยนึงนะคะ ก็มาดูบรรยากาศดอกไม้นะคะ สวยๆงามๆในฤดูหนาวนะคะ ที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ เราชมบรรยากาศกันนะคะ สวยมากนะคะ สีส้ม สีแดง สีม่วงนะคะ บรรยากาศตรงนี้จะเป็นฟิลดอกไม้นะคะ ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะคะ เหมือนไม้ทางเหนือนะคะ สวยมากนะคะ ถ่ายรูปสักหนึ่งภาพนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทุ่งทานตะวันนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทุ่งทานตะวันนะคะ
โหดนะฮะ <laughs> ดูเก๋ไก่ไปเลยนะฮะ ทานตะวัน หันไปตามแดดนะฮะเขาจะหันไปทางเฉียงๆนี้หน่อยนะฮะ
วันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ